สวัสดีครับ
มาจากหน่วยงานไหนครับพี่
มาจากประชาชนนี่แหละครับ
ประชาชน
ครับ
อันนี้จะไลฟ์สดขออนุญาตยังครับ
เดี๋ยวครับผมขออนุญาตขออนุญาต หัวหน้าด่านยังครับ
ไม่ต้องขอ
คุณไม่ขอยังไง
ผมไม่ต้องขอ
คือตอนนี้นี่มันเป็นเขตที่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่
ครับถ้า
นะถ้าอย่างนั้นคุณก็ขยับให้เลยไปหน่อยครับ
เอาไม่เป็นไรครับแจ้งจับเลย
ให้เลย
แจ้งจับเลยแจ้งจับเลย
ไปหน่อย
หมวกทองสภ.ธัญบุรี แจ้งข้อกล่าวหาเลยครับแจ้งข้อกล่าวหามาเลยครับ สวัสดีครับผู้หมวด
ว่าไงว่าไง
อันนี้อะไรคุณลุงทำอะไรนี่เอ้าเขาให้คุณลุงมาเยี่ยวเหรอ
เออ
เอ้าทำไมอ่ะ
ผมไม่รู้แหละบอกว่าต้อง
ตายแล้ว
เราเป็นใครครับ
ผมแจ็คแซ่ล้อครับ
เข้าใจ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ทำอะไร
มาดึงผมทำไม
ฮะ
เรา
ที่ของคุณเหรอนี่บ้านเขานี่ร้านอาหารเขา
แล้วคุณเป็นใครล่ะ
ประชาชน
อ่า
ผมได้ขออนุญาตเขาแล้ว
อ่า
คุณมาทำอะไรเนี่ยจุดประสงค์คุณจะมาทำอะไร
ผมได้คุยกับเขาแล้ว
อ่า
มาดูคุณตรวจฉี่ไง
ใครตรวจ
อะไรนะ
นี่ไงนี่นี่นี่
ผมยังไม่ตรวจเลย
นี่
เอาไปวาง
นี่
เดี๋ยวไปตรวจที่โรงพยาบาล
เอาเวลางั้นมาตรวจที่โรงพยาบาลแล้วเมื่อกี้5-6 คนที่ออกไปคืออะไร
คือตรวจบัตรว่า
ไปเรียกมาจับไปลงชื่อจับด้วยนะ
โอเคครับ
ลงชื่อจับด้วยนะโอเค
โอเคนะผม
ชื่ออะไรชื่ออะไรผมถามชื่อหน่อย
ได้
ขอถามชื่อหน่อยชื่ออะไร
ไม่จำเป็นเดี๋ยว
ไม่จำเป็นเหรอโอเคโอเคไม่จำเป็น เป็นหมวกทองสภ.ธัญบุรี ตั้งด่านตรวจฉี่เขานี่ อันนี้ร้านอาหารเขานะเนี่ยร้านอาหารเขา พากันเอาสแลนเอาอะไรดูดิเหมาะสมไหม คุณลุงถือถ้วยฉี่รอเลย มาตั้งด่านตรวจฉี่โดยเฉพาะสุดยอดอ่ะ รหัส122-1 121-1จะแจ้งความจับผม รับรองสนุกบอกเลยสนุกแน่ ทะเบียนรถที่เอามาตรวจฉี่เขา3ขอไข่นอนเนน2967นี่นะ แล้วก็มายืนตรวจฉี่ ลุงขับรถคันไหนมา
ผมไม่ได้ขับครับลูกชายผมขับ
อ้าวลุงไม่ได้ขับเรียกลุงมาตรวจฉี่
ยังไม่ตรวจเลยยังไม่ตรวจ
ผู้หมวดทำอะไร ผู้หมวดทำอะไร
อะไรฮะ
ผู้หมวดทำอะไร
ผมยังไม่ตรวจเลย
ผู้หมวดถ้วยฉี่อยู่ในมือ
ก็เดี๋ยวจะให้ฉี่คือไปตรวจที่โรงพยาบาล
เอาแล้วให้เขาฉี่ใส่ถ้วยทำไม
ก็ใช่ไงเดี๋ยวเราเก็บ
อู้ผู้หมวดไปใหญ่แล้วดู ให้ลุงฉี่ใส่ถ้วยนี่อุปกรณ์ตรวจฉี่นี่ ลุงไม่ใช่คนขับลุงผู้โดยสาร ผู้หมวดไปกันใหญ่แล้ว
ว่ายังไงนะ
ไปกันใหญ่แล้วผู้หมวด
คือขั้นตอนเนี่ยนะ
โอ้โหไม่ต้องอธิบาย
เอาไปเดี๋ยวไปตรวจที่โรงพยาบาล
ความจริงเขารู้หมดแล้วผู้หมวด ตรงเนี้ยตั้งด่านเพื่อตรวจฉี่อย่างเดียว ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยตั้งด่านเพื่อตรวจฉี่อย่างเดียว
เดี๋ยวผมแจ้งข้อกล่าวหานะ
แจ้งครับแจ้งแจ้ง
รบกวนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ครับผมครับ แล้วอะไรไงต่อ
เดี๋ยวเชิญ
ไม่เชิญเอาบันทึกจับกุมมา
เอ้าก็จะไปจับกุมเนี่ยเรียน
ต้องไปโรงพักพี่
เอาบันทึกจับกุมมาจับตรงนี้แล้วก็ลงชื่อทุกคนเลยแล้วก็ให้ลุงเป็นเซ็นเป็นพยาน
เชิญนะ ถ้า ผมแจ้งแล้วนะผมแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะถ้า
เอาบันทึกจับกุมมา
คุณยังขัดขืนอยู่ผมขออนุญาตใช้กำลังจับ
ผมไม่ได้ขัดขืนผมบอกให้เอาบันทึกจับกุมมา
เชิญถ้างั้น
เรียนเชิญ
เชิญ
เชิญไม่ใช่จับกุม
ฮะเรียนเชิญไป
ไปโรงพักครับ
เชิญก็เชิญจับกุมก็จับกุม
แล้วคุณจะไปไหมล่ะ
จะไปไหมล่ะ
เชิญผมไม่ไปจับกุมผมไป
ไปถ้างั้น
เอาบันทึกจับกุมมาเฮ้ยอย่าแย่งอย่าแย่ง เฮ้ย เฮ้ย
จับแล้ว
โอ้โหงานนี้งาน